ถ้าหากเปรียบเป็นภาพยนตร์สักเรื่องก็คงต้องบอกว่าวาระการเปิดตัวของเมสันเมาท์ที่กลายร่างจากสิงโตน้ำเงินครามมาเป็นปีศาจแดงในรอบวันที่ผ่านมาอาจจะมีผู้เขียนบทเป็นเจ้าพ่อหนังหักมุมอย่างเอ็มไนท์ชยามาลานเพราะนอกจากจะเดินเรื่องเนิบช้าให้คนดูตกอยู่ในอาการลุ้นแล้วลุ้นอีกว่าเมื่อไหร่จะเปิดตัวสักทีเริ่มต้นด้วยทีเซอร์ตัดสลับพอเห็นแวบๆแต่ก็ยังไม่ชัดมากครั้นพอเปิดตัวจริงจังก็เรียกรอยยิ้มแห่งความเบาใจจากสาวกปีศาจแดงได้ว่าเอาละจบสิ้นสักทีดีลแรกถึงขั้นว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสเองก็รอจังหวะการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่อยออกมาอัพสตอรี่ใน IG เป็นรูปของเขาเองกำลังบ่นเมสันเมาท์ตอนที่เชลซีเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกอบแคปชั่นว่าทำไมแกใช้เวลาในการเซ็นสัญญานานมากยินดีต้อนรับเมสันเมาท์แต่คอยหลังไม่ทันถึงชั่วโมงดีความเบาหวิวโล่งใจของแฟนบอลปีศาจแดงก็กลายเปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นอีกครั้งเพราะจากภาพการเปิดตัวเมสันเมาท์ระลอก 2 ที่สโมสรปล่อยออกมาคือการยืนยันหมายเลขเสื้อไปพร้อมกันในตัวว่าเมสันเมาท์จะเข้ามาเสริมทีมเป็นดีลแรกของซัมเมอร์ 2023 ในฐานะของผู้เล่นหมายเลข 7 คนใหม่ของสโมสรเข้าซะอีกหนึ่งตำแหน่งเท่ากับว่าเมาท์จะกลายเป็นทายาทหมายเลข 7 คนใหม่ต่อจากเจ้าของคนล่าสุดอย่างคริสเตียโน่ โรนัลโดและจะถือเป็นหมายเลข 7 สัญชาติอังกฤษคนที่ 4 ในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรนับตั้งแต่มีพรีเมียร์ลีกเป็นต้นมาต่อจากไบรอัน ร็อบสัน เดวิด เบคแฮมและไมเคิล โอเว่นอย่างที่แฟนผีเราทราบกันดีนะครับว่าหมายเลข 7 สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมันคือหมายเลขเสื้อที่ไม่ต่างอะไรกับของเชิดหน้าชูตาของสำคัญคู่บ้านคู่เมืองอย่างที่ไม่กี่เดือนก่อนตอนที่สโมสรทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องราวหมายเลข 7 เคยให้นิยามไว้ว่าการจะเป็นผู้เล่นที่สวมเสื้อหมายเลข 7 ให้กับปีศาจแดงได้นั้นไม่ใช่แค่ฝีเท้าดีอย่างเดียวแต่ยังต้องมีความรับผิดชอบพิเศษบางอย่างที่ควรค่าแก่การสืบทอดมรดกอันเป็นเอกลักษณ์นี้ต้องยอมรับนะครับว่างานนี้เมสันเมาท์ใจถึงมากๆที่หาญกล้ามากพอจะรับมรดกเบอร์เสื้อที่ช่วงหลังมักมีแต่อาถรรพ์ทำให้ผู้สวมใส่เผชิญช่วงเวลาอันยากลำบากขนาดคริสเตียโน่ โรนัลโดเจ้าของคนล่าสุดที่หวนกลับมาสวมมันเป็นครั้งที่ 2 สุดท้ายก็จบกับสโมสรในแบบที่ไม่สวยงามเท่าไหร่ในทางความรู้สึกแต่ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับการทำงานด้านการตลาดของสโมสรด้วยที่ตั้งใจมากๆในการรอฤกษ์งามยามดีเลือกเอาวันกลางสัปดาห์ที่คาดว่าจะไม่มีกระแสข่าวใหญ่อื่นใดมาแข่งเพื่อมั่นใจได้ว่าการเปิดตัวเมสันเมาท์ในเสื้อหมายเลข 7 จะเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงแบบเดียวๆสำหรับเมสันเมาท์เขากล่าวสัมภาษณ์กับสื่อสโมสรเอาไว้ว่าก่อนอื่นเลยมันไม่ใช่เรื่องง่ายกับการที่จะย้ายออกมาจากสโมสรที่คุณเติบโตขึ้นมาตั้งแต่เด็กๆแต่มันชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นความท้าทายบทใหม่ในเส้นทางอาชีพของผมผมทราบดีถึงความแข็งแกร่งของทีมทีมนี้มาก่อนแล้วและแน่นอนว่าผมแทบอดใจรอไม่ไหวกับการได้เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ยอดเยี่ยมนั้นภายใต้การคุมทีมของเอริก เทนฮากผมเชื่อว่าทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าสโมสรมีพัฒนาการไปข้างหน้าขนาดไหนหลังการได้พบกับโค้ชผมก็ยิ่งตื่นเต้นสำหรับความท้าทายที่กำลังจะตามมาในฤดูกาลต่อไปโดยส่วนตัวผมมีความทะเยอทะยานผมทราบดีว่าการคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆมันทำให้เราตื่นเต้นเพียงใด แน่นอนที่สุดก็คือผมรู้ด้วยว่าต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่ผมจะได้กลับไปสัมผัสมันอีกครั้งในชุดของปีศาจแดงผมจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อทำมันให้ได้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขณะที่จอห์นเมอร์ทัพผู้อำนวยการฟุตบอลของปีศาจแดงกล่าวถึงดีลครั้งนี้ที่ตัวเขาเองมีส่วนสำคัญมากๆในการลุ้นไปปิดจ็อบด้วยตัวเองในการเจรจาครั้งสุดท้ายโดยเขากล่าวว่าเราชื่นชมในความสามารถของเขามานานมากฉะนั้นเราจึงมีความยินดีและดีใจเป็นอย่างมากที่เขาเลือกจะเติบโตไปอีกขั้นในเส้นทางอาชีพภายใต้การดูแลของเราก็มีแนวทางการเล่นและคุณสมบัติที่เหมาะสมกับทีมและเราเชื่อมั่นว่าเขาจะเติบโตขึ้นได้อีกภายใต้การทำงานกับเอริกเทนฮากและทีมสตาฟมันชัดเจนว่าเมสันเป็นผู้เล่นระดับโลกแต่เขายังสามารถพัฒนาคนรอบข้างให้ดีขึ้นตามไปได้ด้วยเพราะความฉลาดและความเข้าใจในด้านแท็กติกที่สูงของเขาเราเองยังประทับใจกับท่าทีที่เขาแสดงออกถึงความปรารถนาอยากจะมาเป็นส่วนหนึ่งของยูไนเต็ดด้วยเขาก็หายความสำเร็จไม่ต่างอะไรกับที่สโมสรเรากำลังทำงานเพื่อกลับไปสู่จุดที่ความสำเร็จรออยู่เหมือนกันด้านไทโรนมาเชลนักข่าวสายปีศาจแดงเขียนบทความลงในแมนเชสเตอร์ อีฟนิ่งนิวระบุว่าหลังสิ้นสุดดิวเมสันเมาท์เท่ากับปีศาจแดงต้องการผู้เล่นอีกอย่างน้อย2คน2ตำแหน่งอันจะถือว่าเป็นการลงตลาดซัมเมอร์ 2023 นี้ในแบบที่ไม่สูญเปล่ามากแน่นอนว่าแค่เมสันเมาท์คนเดียวย่อมไม่พอเหมือนอย่างที่เอริกเทนฮากเคยพูดสัมภาษณ์ไว้ช่วงท้ายๆฤดูกาลก่อนที่บอกว่าถ้าสโมสรมีความทะเยอทะยานและคาดหวังจะลงแข่งขันเพื่อพื้นที่ top four และการลุ้นแชมป์ในลีกที่ยากลำบากนี้ยังไงก็ต้องมีการลงทุนเสริมทีมเพราะแม้คุณจะไม่ทำแต่สโมสรอื่นก็จะทำซึ่งนั่นจะยิ่งตอกย้ำว่าถ้าคุณไม่ทำในเรื่องการเสริมทีมไม่ใช่แค่ว่าหมายถึงทีมอื่นกำลังก้าวไปข้างหน้าเท่านั้นแต่จะสะท้อนด้วยว่าคุณเองก็กำลังก้าวถอยหลังไปด้วยเช่นกันมีการตั้งข้อสังเกตจากไทโรนมาเชลที่มีต่อความเข้มงวดในการจัดการตัวเลขงบประมาณการลงทุนในตลาดรอบนี้ของปีศาจแดงว่าการที่พวกเขาออกหน้าก่อนว่าต้องปฏิบัติตามกฎ FFP อย่างเข้มงวดจนมีเงินทุนให้ใช้จ่ายได้ตามที่มีปรากฏออกมาบนหน้าสื่อนั้นแท้จริงอาจจะเป็นหนึ่งในกลยุทธ์การทำงานที่พวกเขาตั้งใจจะเลี่ยงสถานการณ์โดนภาษีความเป็นปีศาจแดงหรือไม่แปลความง่ายๆจากข้อสงสัยที่ไทโรนมาเชลตั้งมานี้ก็คือเป็นไปได้หรือไม่ว่าจริงๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีงบเสริมทัพที่มากกว่าตัวเลขซึ่งปรากฏออกมาบนหน้าสื่อแต่พวกเขาพยายามควบคุมเอาไว้ให้ผู้คนเข้าใจว่ามีแค่นั้นเพื่อที่จะได้เดินหน้าเจรจากับคู่ค้าในแบบที่คู่ค้าเองก็ทราบว่าพวกเขามีงบให้ใช้จ่ายอย่างจำกัดเพื่อจะได้เลี่ยงการโดนขูดรีดจากความเป็นสโมสรระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนเช่นเก่าก่อนหากพูดภาษาบ้านๆก็คงประมาณว่างานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแกล้งจนหรือเปล่านั่นแหละครับสำหรับเรื่องราวของเมสันเมาท์แบบเต็มๆทั้งเบื้องลึกเบื้องหลังของการกว่าจะเดินทางมาเป็นปีศาจแดงรายแรกของตลาดซัมเมอร์ 2023 และเส้นทางสู่การมาเป็นทายาทหมายเลข 7 คนใหม่ในโรงละครแห่งความฝันพวกเราสับหลอกจะยกยอดเรื่องราวทั้งหมดแบบจัดเต็มไปไว้ในสับหลอกบอกเรื่องเด็ดช่วงเย็นวันนี้ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับข้ามจากความฟีเวอร์ของเมสันเมาท์ไปดูประเด็นน่าสนใจในรอบวันที่ผ่านมายังมีเรื่องราวน่าสนใจในส่วนของอังเดโอนาน่าตามรายงานของล็อบดอสันระบุออกมาว่ายูไนเต็ดมีการนัดพบกับตัวแทนของนักเตะมาบ้างแล้วเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา และจากนั้นพวกเขาก็พยายามคิดหาทางออกเกี่ยวกับความแตกต่างในสัดส่วนของตัวเลขค่าตัว ซึ่งทางอินเตอร์มิลานวางกรอบเอาไว้โดยเชื่อว่ายูไนเต็ดพยายามจะเดินหมากในดีลนี้ต่อโดยการเสนอ 39 ล้านปอนด์บวกกับ add-on อีกจำนวนหนึ่งที่น่าจะเป็นกุญแจสำคัญในดีลนี้สอดรับกับรายงานของทางฟาบริซิโอ โรมาโนที่ระบุว่ากำลังมีการนัดพบพูดคุยโดยตรงระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอินเตอร์มิลานอีกครั้งในเร็วๆนี้ และคาดว่าทางยูไนเต็ดจะมีการยื่นข้อเสนอซื้อรอบใหม่เข้าไปอีกครั้ง และการเจรจาต่างๆ จะยังดำเนินการไปตามขั้นตอนของมันในช่วงตลอดทั้งสัปดาห์นี้แน่นอน ที่แน่ๆคือตัวเลขข้อเสนอล่าสุดที่ปีศาจแดงยื่นเข้าไปจำนวน 34 ล้านปอนด์บวกกับ add-on 5 ล้านปอนด์นั้น ยังไม่เพียงพอจะง้างใจพญางูใหญ่ให้เปิดรับได้ ส่วนนิซ่ากินเซล่าสายข่าวฝั่งลอนดอนระบุว่าภายหลังจบดีลเมสันเมาท์ปีศาจแดงจะเดินหน้าต่อในส่วนของผู้รักษาประตู และจะจบที่ตำแหน่งกองหน้า โดยชื่อของกองหน้าที่นิซ่ากินเซล่าระบุว่ามีความเป็นไปได้สูงสุดในตอนนี้ ก็คือชื่อของลาดวุฒฮอยลุนของอตาลันตาที่มีการยื่นข้อเสนอแล้วอย่างน้อย 2 ครั้ง ขณะที่อนาคตของดีนเฮนเดอร์สันอ้างอิงจากเนื้อหาที่ร็อบดอสันรายงานออกมาก็คือนอตติงแฮมฟอเรสต์ยังคงพยายามจะซื้อไปเฝ้าเสาถาวรจริงๆ และตัวเลขค่าตัวที่คาดว่าหากปีศาจแดงขายจริงๆ ก็น่าจะตกที่ราว 20-25 ล้านปอนด์ โดยเคสของดีนเฮนเดอร์สันแม้หายเจ็บกลับมารายงานตัวซ้อมกับทีมได้แล้วทว่าก็อาจจะไม่ได้มีชื่อไปลุยปรีซีซั่นกับทีมเนื่องจากยังไม่ได้หายเจ็บดีมากถึงขนาดที่จะลงเล่นเกมแข่งได้ ส่วนในเคสที่น่าสนใจคือดีลโซฟิยานอัมราบัตมิดฟิลด์ของฟิออเรนติน่าที่สื่ออิตาเลียนรายงานอ้างว่ายูไนเต็ดตกลงรายละเอียดต่างๆกับทางตัวนักเตะได้แล้ว เพียงแต่ไม่มีการติดต่อโดยตรงถึงสโมสรต้นสังกัด โดยคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ 30 ล้านยูโรไม่มากกว่านี้ เพราะฟิออเรนติน่าค่อนข้างเปิดกว้างที่อยากจะขายออกเป็นทุนในราคานี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วสำหรับโซฟิยานอัมราบัตสื่อต่างประเทศส่วนใหญ่มองว่าเนี่ยเป็นดีลที่เอริกเทนฮากตั้งใจให้เป็นตัวแทนในสล็อตของเฟร็ดที่น่าจะย้ายทีมไม่ช้าก็เร็ววันนี้แล้ว เช่นเดียวกับการที่อนาคตของสกอตแม็กทูมิเน่ก็ยังอยู่ในเครื่องหมายคำถามว่าจะอยู่ต่อหรือไป และอีกข้อมูลที่น่าสนใจก็คือโซฟิยานอัมราบัตจริงๆแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจตั้งแต่ช่วงตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้ว แต่ตอนนั้นฟิออเรนติน่าไม่พร้อมปล่อยตัว แต่ณตอนนี้ม่วงมหากาฬพร้อมแล้วที่จะขายมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกรายนี้ออกไป ในราคาที่เชื่อว่าน่าจะตั้งฐานที่ 30 ล้านยูโร ถ้าจำกันได้นี่คือมิดฟิลด์ที่ทำผลงานได้เยี่ยมมากๆในช่วงฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมากับทีมชาติโมร็อกโกชุดสร้างประวัติศาสตร์อันดับ 4 ของรายการ เป็นมิดฟิลด์ในประเภทตัวกลางกึ่ง holding 6 กับ 8 จุดเด่นสำคัญมากๆที่เชื่อว่าทำให้เอริกเทนฮากให้ความสนใจก็คือโซฟิยานอัมราบัตเป็นมิดฟิลด์ในประเภทที่ครองบอลท่ามกลางสถานการณ์ความกดดันจากการโดน pressing ได้ดี ตอนฟุตบอลโลก 2022 อัมราบัตคือผู้เล่นที่มีสถิติการแย่งบอลกลับมาครองได้เยอะที่สุดของรายการร่วมกับมาเซโลโบโซวิชแล้วก็จำนวนการเข้าปะทะชนะอัมราบัตเป็นอันดับ 2 รองจากโบโซวิชแค่คนเดียว ส่วนอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจ คืออัมราบัตไม่ใช่คนแปลกหน้าแปลกตาสำหรับเอริกเทนฮากเนื่องจากย้อนไปในช่วงปี 2015-2017 ตอนนั้นเขาเล่นในทีม FC อูเทรคสโมสรในลีกดัตช์ซึ่งมีเอริกเทนฮากนี่แหละเป็นกุนซือของทีมในช่วงเวลาดังกล่าว เป็นผู้เล่นที่เคยทำให้เจนาโร กัตตูโซชื่นชมว่าเหมือนเห็นตัวเองกับฟอร์มการเล่นของอัมราบัตในฟุตบอลโลกครั้งที่ผ่านมา โดยอดีตฮาร์ดแมนฉายาน่ารักกัจจังบอกว่า ชอบสไตล์การไล่ล่าที่ทำให้นึกถึงภาพตัวเอง นอกจากนั้นคือชอบทักษะการอ่านเกมของอัมราบัตด้วย แต่เคสนี้ก็ยังเป็นที่ยืนยันนะครับว่ามันจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อปีศาจแดง ต้องมีการขายผู้เล่นออกสักชุดหนึ่งเพื่อที่จะได้เงินเข้ามาเติมในการลงทุน เพราะว่าพวกเขาก็ยังต้องเดินดีลหลักอย่างผู้รักษาประตูและก็กองหน้าให้เสร็จสิ้นซะก่อน แต่ในขณะเดียวกันมันก็ยังมีข่าวออกมาเป็นระยะด้วยว่าปีศาจแดงก็ยังมีการติดต่อพูดคุยกับทาง WDKR อยู่ตลอด โดยตอนนี้ DKR เองก็กำลังเป็นที่สนใจจากทีมในลีกตุรกีเพิ่มมาอีกหนึ่งทางเลือกแล้วด้วย ปิดท้ายที่ความคืบหน้าเกี่ยวกับกระบวนการเทคโอเวอร์สโมสรที่ช่วงวันก่อน มีประเด็นให้ฮือฮาจากที่เลโอเฟอร์ดินานด์ออกมาแย้มๆว่า มันกำลังจะจบในมือของกลุ่มทุนกาตาร์อีกทั้งยังมี account ของทางกาตาร์รายหนึ่งกล่าวถึงลิโอในแคปชั่นสั้นๆว่า พร้อมอย่างเพื่อนพาให้เกิดกระแสว่ามันอาจจะจบแล้วภายใน 48 ชั่วโมง แต่รอบวันมานี้ข่าวจากทางเจมี่แจ็คสันรายงานว่า ตอนนี้ความรู้สึกของกลุ่มทุนกาตาร์ค่อนข้างจะสับสนแล้วจริงๆว่าครอบครัวเกลเซอร์มีความตั้งใจจะขายทีมจริงๆแล้วหรือยัง เพราะพวกเขายังไม่ได้รับการติดต่อจากทางเลนกรุ๊ปเลยในตลอด 4 สัปดาห์ที่ผ่านมา นับตั้งแต่มีการยื่นซื้อรอบที่ 5 เข้าไป ถือเป็นรอบวันที่ค่อนข้างคึกคักเป็นพิเศษนะครับสำหรับแฟนผีอันนี้ส่งก็ชัดเจนว่ามาจากการเปิดตัวของเมสันเมาท์นอกจากนั้นคือการที่มันยังเป็นสัญญาณว่าปีศาจแดงจะได้เดินหน้าในดีลต่อไปได้เต็มที่สักที จากที่มีเสียงบ่นว่าทำไมมันช้าเหลือเกินกับการทำงาน แต่พอเห็นการจบดีลเมสันเมาท์ในรูปแบบที่ค่อนข้างมียุทธวิธีการทำงานที่น่าชื่นชม มีระบบแบบแผนการจัดการที่เหมาะสม อีกทั้งยังมีการจ่ายค่าตัวไป ในแบบที่มันไม่โอเวอร์อย่างแต่ก่อนแบบนี้ แฟนผีก็น่าจะหันกลับมามองทีมงานเจรจาปีศาจแดงชุดนี้ในมุมที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมได้ไม่น้อยนะครับ และหากเกิดว่าสุดท้ายจบหมดทุกดีลที่ต้องการอย่างโอนาน่าและลาสมุสฮอยลุนได้ขึ้นมาจริงๆ ก็ยิ่งเป็นสัญญาณเชิงบวกประกาศต่อทั่วทั้งวงการไปในตัวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีทีมงานเจรจาชุดใหม่ที่ใช้สมองมากกว่าแรงเงินอย่างแต่ก่อนแล้ว จริงๆ เชื่อว่าแนวทางการทำงานในการลงตลาดด้วยรูปโฉมใหม่นี่แหละครับที่น่าจะทำให้แฟนบอลปีศาจแดงรู้สึกดีที่สุดอย่างแท้จริง